ต่างๆและเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ทำให้เราปลอดภัยจากโรค อย่าลืมนะครับ อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านเพื่อรอดปลอดจากโควิด -19
ท่านผู้ฟังรับฟังรายการรู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินอยู่นะครับและเช่นเคยทางทีมงานโฆษกกองทัพบกมาพบกับท่านผู้ฟังครับพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พันตรีหญิงจุฑาทิพย์วุฒิรณฤทธิ์ผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีประเด็นที่พี่น้องประชาชนคงจะได้ฟังจากท่านรองโฆษกกองทัพบกนะครับจากเมื่อวานนี้ที่มีการแถลงข่าวด้วยใช่ไหมครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่ ประชาชนให้ความสนใจนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัว ก็ว่าได้นะคะ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องให้ข้อมูลที่กระจ่างแจ้งกับสังคมนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเรื่องของการจัดหายุทโธปกรณ์หรือเรื่องของงบประมาณของกองทัพเนี่ยก็อยู่ในความสนใจของสังคม
ค่ะ
แล้วก็บางเรื่องเนี่ยก็ถูกหยิบยกเอาไปเป็น Talk of the Town
ครับ
เป็นการเรื่องคอมเมนต์เรื่องการลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ รวมถึงการนำเสนอผ่านสื่อมวลชน เพราะฉะนั้นความสับสนต่างๆมัน ย่อมมีเป็นธรรมดานะคะสำหรับเรื่องของตัวเลขเรื่องของ
ครับ
กระบวนการต่างๆ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการชี้แจงถึง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ระบบงบประมาณนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้ประเทศเราอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะแล้วรัฐบาล